ในภาค สาม ของวิดีโอซีรีส์นี้เราจะพูดถึงการผิดพลาดตอนเล่นท่าขาในยิมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วยินดีต้อนรับมาซีรีส์นี้อีกแล้ว วิดีโอนี้จะยาวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพราะว่า เพราะว่าผมจะพูดถึงไม่ใช่ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม ท่านะครับ แต่ว่า หก ท่า ตอนเราเล่นกล้ามเนื้อขาในยิม ตอนแรกเราจะพูดถึงท่า สควอท นะครับ อันที่ สอง เราจะพูดถึงท่า โรมาเนี่ยน เดดลิฟท์ อันที่ สาม เราจะพูดถึง เลก เอ็กซ์เทนชั่น แล้วอันที่ สี่ เราจะพูดถึง lying เลก เคิร์ล สองท่าอันนี้มันเป็นท่า isolation นะครับ ตอนที่ ห้า เราจะพูดถึง ลันจ์ แล้วท่าที่ หก อันสุดท้ายเราจะพูดถึงท่า step up นะครับ เริ่มต้นกับท่า สควอท นะครับ โอเค สิ่งแรกที่ผิดนะครับ ตอนทำ สควอท อาจจะใช้ barbell หรืออาจจะใช้ ดัมเบลทำ goblet squat ก็ได้ ก็คือหลังมันไม่ตรงนะครับ อันนี้มันผิด หลังมันต้องตรงตลอดตอนทำ barbell squat นะครับ เพราะถ้ามันไม่แล้วหลังมันงอ มันจะทำให้เราปวดหลัง โดยเฉพาะส่วนล่างของหลังเรานะครับ สิ่งที่สองที่ผมเห็นตอนคนทำ สควอท ก็คือเขาจะงอตัวไปข้างหน้านะครับ อันนี้มันผิด ช่วงที่เราลงหรือขึ้นตอนทำ สควอท หัวไหล่ของเรากับสะโพกมันควรจะลง กับขึ้นพร้อมกันนะครับสำหรับบางคนที่ ขาไม่ค่อยแข็งแรงหรือเขาเพิ่งเริ่มต้น ตัวของเขาจะตกไปข้างหน้านะครับ แล้วยิ่งพอเขาขึ้นมา อันนี้มันจะทำให้หลังของเราส่วนล่างปวดนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรายกน้ำหนักหนัก ถ้าเกิดใช้ผมเป็นตัวอย่าง ตอนผมทำ body weight squat ก็คือ squat โดยที่ไม่ใช้น้ำหนักอะไรเลย นอกจากน้ำหนักตัวของเรา ผมจะเอียงไปข้างหน้าตลอดนะครับ แต่ว่าพอเรามีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ มันทำให้ตัวเราง่ายขึ้นที่จะ counter balance ก็คือผมรู้สึกเหมือนผมมีอะไรที่มันพิงกลับไปได้นะครับ แล้วนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตอนผมทำ body weight squat มันดูเหมือนผมเอียงตัวไปข้างหน้านิดหน่อย แต่ว่าพอผมมีน้ำหนักหนักมากแล้วอะ upper body ของผมมันจะ parallel เหมือนกันกับขาส่วนล่างนะครับ ช่วงลงกับขึ้น upper body มันควรจะ parallel กับขาล่างของเรานะครับ แล้วสิ่งที่ สาม ที่ผิดพลาดนะครับ แล้วผมเคยเห็นอันนี้บ่อยมากก็คือเข่ามันไม่ได้ตรงกับนิ้วเท้าของเรานะครับ เข่าของเรามันไม่ควรจะเอียงไปข้างในหรืองอไปข้างนอกนะครับ ช่วงที่เราทำเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดอันนี้มันผิด อันนี้มันจะทำให้เราบาดเจ็บนะครับ ยิ่งข้อต่อเข่ากับส้นเท้าของเรานะครับ วิธีที่จะแก้ปัญหานี้ถ้าเกิดเพื่อนๆ สควอท แล้วเข่ามันงอไปข้างในนะครับ โดยที่มันแบบไม่รู้ตัวหรือมันช่วยไม่ได้ ก็ผมแนะนำตอน สควอท มันใช้หนังกระติกนะครับ หนังกระติกมันจะบังคับเข่าเราให้ชี้ออกมาข้างนอกมากกว่านี้นิดหน่อยนะครับ แล้วสิ่งที่ สี่ ที่ผิดพลาดก็คือ แรงกดดันมันไม่ได้เท่ากันในเท้าของเรานะครับ ผมเคยพูดนี้ในวิดีโอมาก่อน แต่ว่าตอนเรา สควอท เราควรจะมี tripod feet tripod ก็คือมันมี สาม จุดในเท้าของเรานะครับ ส่วนล่างว่าเราควรจะดันพื้น มันมีข้างล่างนิ้วเท้าเราอันใหญ่สุดนะครับ แล้วจุดข้างล่างนิ้วเท้าเราเล็กสุด แล้วจุดข้างล่างส้นเท้าของเรา สาม จุดอันนี้มันควรจะมีความดันหรือความเรียกว่านะบังคับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า force มันควรจะมีแรงดันในพื้นเท่ากันนะครับ มันไม่ควรจะมีแรงมากกว่าบนนิ้วเท้า แล้วแรงดันน้อยกว่าบนส้นเท้านะครับ มันควรจะเหมือนกันเป๊ะเลยใน สาม จุดอันนี้นะครับ ผมเคยเห็นคนในกลุ่มคลาสตอนที่เขา สควอท ยิ่งถ้าเกิดเขาไม่ค่อย สควอท มาก่อนนะครับ เขาจะเอาส้นเท้าของเขายกขึ้นมานิดหน่อย เขาช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อหลังส้นเท้าของเขามันตึงนิดหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยยืด ฉะนั้นเนี่ยส้นเท้าของเขาจะออกมานิดหน่อย ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ ผมแนะนำให้ใช้อะไรดันข้างล่างส้นเท้าของเรานะครับ บางครั้งตอนผม สควอท ผมก็ยังทำเองเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอส้นเท้ามันสูงขึ้นนิดหน่อยเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถลงต่ำกว่านี้นิดหน่อยก็ได้นะครับตอนเรา สควอท ถ้าเกิดเพื่อนๆดูในวิดีโอเมื่อก่อน ผมจะไม่สามารถ สควอท เอาสะโพกของผมลงต่ำกว่าเข่านะครับ แต่ว่าพอผมดันอะไรข้างล่างส้นเท้าแล้วยกให้มันสูงขึ้นนิดหน่อย ผมจะสามารถ สควอท ลึกกว่านี้นิดหน่อยนะครับ โชคดีมากนะครับว่ายิมเหมือนเบสดีมากเพราะมันมีอุปกรณ์ครบ ผมตอนนี้ใช้สามเหลี่ยมนี้ ให้ดันส้นเท้าของผมขึ้นไปช่วงที่ผม สควอท นะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับหยิบดัมเบลขึ้นมา ถ้าเกิดไม่ได้ใช้นะครับ หน้าตา สควอท ของผมจะหน้าตาประมาณอย่างนี้ ผมจะลงประมาณอย่างนี้ลึกสุดนะครับ ถ้าลึกกว่านี้ผมจะเริ่มโถมตัวไปข้างหน้า นะครับ ลึกสุดเพื่อนๆสังเกตสะโพกลงต่ำเท่าเข่านะครับ แต่ว่าพอผมดันส้นเท้าขึ้นมา เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าผมลงลึกกว่านี้นิดหน่อยได้นะครับ แล้วหายใจออกแรงๆช่วงขึ้นมานะครับ แล้วสิ่งผิดพลาดอันที่ ห้า แล้วผมเคยเห็นอันนี้หลายหลายครั้งในยิมก็คือไม่ใช้ full range of motion จริงๆ รู้สึกว่าพูดอย่างนี้กับทุกท่าในวิดีโอซีรีส์นี้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีผล squat หนักๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแค่ครึ่ง rep นะครับ เหมือนที่ผมบอกในวิดีโอเมื่อก่อน มีหลายข้อมูลหลาย study ออกมาให้ดูว่ามันจะดีที่สุดกับกล้ามเนื้อของเรา ถ้าเกิดเราใช้ full range of motion ในตัวอย่างของ squat ลดน้ำหนักนิดหน่อยก่อน แล้วก็พยายาม squat ให้เต็มที่นะครับหมายถึง squat ให้ลึกสุด แล้วก็หายใจออกแรงๆช่วงขึ้นนะครับ มันไม่มีผลเลยที่เราจะ squat หนักกว่าที่เราสามารถ แล้วเราจะทำแค่ครึ่งหรือไม่ถึงครึ่ง rep นะครับ โอเค แล้วท่าต่อไปเราจะพูดถึง Romanian deadlift นะครับ Romanian deadlift มันแค่ต่างกันกับ conventional deadlift ในส่วนที่มันจะไม่ค่อยหักเข่ามากนะครับ มันจะใช้สะโพกมากกว่า แล้วอันนี้มันจะโดนกล้ามเนื้อ hamstring กับกล้ามเนื้อ glute กล้ามเนื้อก้น มากกว่าเป็นพิเศษนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดบ่อยที่สุดที่ผมเคยเห็นบน อาร์ ดี แอล ก็คือแต่ละคนที่ยกจะใช้มือมากกว่าใช้สะโพกนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู วิธีผิดที่หลายคนทำก็คือเขาจะแค่เอามือมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันมาข้างหน้า ฟอร์มอย่างนี้ผิดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สะโพกดันไปข้างหลังเลย ในฟอร์มเมื่อกี้ผมเอามือแค่ขึ้นกับลง เพื่อนๆพยายามเอาความคิดอย่างนี้ออกจากหัวนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทำครั้งแรกๆ ผมเข้าใจมันอาจจะยากนิดหน่อย แต่ว่าเพื่อนๆต้องพยายามคิดในหัวเราว่าเราจะเอาสะโพกเราดันไปข้างหลัง แล้วดันมาข้างหน้านะครับ เอาออกจากหัวเราว่าเราจะใช้มือหยิบขึ้นกับลง สะโพกข้างหลังกับสะโพกข้างหน้านะครับเหตุผลว่าหลายคนทำ อาร์ ดี แอล แล้วหลังของเขาจะงอ ก็คือกล้ามเนื้อ hamstring มันจะตึง มันจะไม่ค่อยยืดมาให้สุดนะครับ อันนี้มันจะต้องใช้เวลานะครับ เพื่อนๆจะไม่มีวันถึงจุดนี้ภายในวันหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่ง อันนี้จะใช้เวลาเยอะๆนิดหน่อยนะครับ วิธีการถูกต้องที่ผมแนะนำกับ client ของผม ก็คือ warm up แค่เอามือเราตั้งข้างหน้าขาส่วนบน แล้วเราจะพยายามโฟกัสว่าเราจะดันสะโพกไปข้างหลังนะครับ สมมุติว่าข้างหลังเรามีประตูเปิดไว้ แล้วเราพยายามปิดประตูอันนั้นไว้ใช้ก้นของเรานะครับ ช่วงดันสะโพกไปข้างหน้าอย่าลืมเอาอกออกมาด้วยนะครับแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่อย่างนี้ เพราะว่า deadlift มันไม่ได้แค่เล่นท่าขานะครับ มันเราจะเล่นกล้ามเนื้อ trap ของเราด้วย แล้วพอเราทำท่าอย่างนี้ขมวนอกออกมา กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเกร็ง แล้วมันจะ support หลังของเราช่วงที่เราขึ้นมาจาก deadlift นะครับ สิ่งสุดท้ายที่ สาม นะครับที่ผมเห็นผิดพลาดตอนทำ อาร์ ดี แอล ก็คือมือมันห่างกับเข่ามากไปนะครับ อันนี้มันผิดเพราะว่าถ้ายิงถ้า <laughs> ยิ่งมือเราอยู่ห่างไปกับเข่าช่วงที่เราลงมานะครับ อันนี้จะทำให้เราปวดหลังส่วนล่าง แล้วอันนี้อันตรายนะครับ ช่วงที่ผลักสะโพกไปข้างหลัง มือของเราควรจะอยู่ชิดมากกับเข่านะครับ พอมันชิดมากกับเข่าน้ำหนักบาร์เบลที่เราจับมันจะเอา tension ออกจากหลังส่วนล่าง แล้วเราจะโฟกัสบนกล้ามเนื้อ hamstring กับ glute ยิ่งพอเราลงลึกๆนะครับ ท่าที่ สาม ที่เราจะพูดถึงตอนเล่นกล้ามเนื้อขาก็คือ leg extension อันนี้มันเป็นท่า isolation นะครับ มันจะเล่นกล้ามเนื้อขา quadriceps ส่วนมากเพื่อนๆน่าจะเห็นมาก่อนนะครับ เราจะนั่งไว้แล้วเราจะแค่ extend knee ของเราก็คือเอาเท้าของเราขึ้นมาความสูงเท่ากับเข่านะครับ สิ่งผิดพลาดที่ผมเคยเห็นหลายครั้งก็คือ บางคนตอนทำเขาจะไม่ได้เอาหลังของเขาพิงไว้บนเก้าอี้นะครับ หลังส่วนล่างของเขาจะเอียงมาข้างหน้า อันนี้มันผิดเพราะว่าพอเราทำ rep ขึ้นกับลงขาเราขึ้นกับลง จริง ๆ มันแค่ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เพราะเราทำเหมือนครึ่ง rep เราไม่ได้เอาครึ่งเราไม่ได้เอา rep เต็มๆนะครับ แล้วความตึงเครียดมันจะน้อยลงบนกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ไขก็คือ make sure ว่าหลังของเราทั้งหลังนะครับ หลังล่างกับหลังบนมันชิดไว้ แล้วเราก็พยายามหดตัวลงมาใน bench นะครับในที่นั่ง แล้วพูดง่ายเราต้องล็อกตัวเราไว้ แล้วเราจะได้ mind muscle connection กับโฟกัสเต็มๆ ช่วงที่เรายกเท้าเราขึ้นมานะครับ feel ในหัวเรากล้ามเนื้อกำลังหดลงนะครับ แล้วช่วงที่เราเอาเท้าเราลงมารู้สึกว่ากล้ามเนื้อกำลังยืดสุดนะครับ สิ่งผิดพลาดอันที่สองแล้วนี่มันเห็นผมเห็นบ่อยมากเลยนะครับ ที่ที่ Pure Gym ที่ Jet ก็คือตอนคนเขาทำ leg extension เขาไม่ได้ทำ full range of motion นะครับเขาแค่เอาขาของเขาขึ้นมาประมาณครึ่งนึง ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็เอาลง อันนี้มันไม่มีผลที่ทำอย่างนี้นะครับ ความตึงเครียดบนขาเรามันน้อย แล้วมันจะไม่ได้ยาก ตอนไหนที่ท่าไหนในยิมรู้สึกว่าง่ายหรือไม่ได้ยากมากนะครับ ขนาดเรามีน้ำหนักเยอะพอสมควร เพื่อนๆอย่าแค่ปล่อยไว้นะครับ อย่าแค่คิดว่าเอ้ยเราทำจบแล้ว ไม่ เพื่อนๆพยายามถามตัวเองว่า เอ้ยทำไมนะมันรู้สึกง่ายผิดปกติหรือเปล่า อีกอย่างที่ผิดพลาดตอนทำ leg extension ก็คือมันไม่มีควบคุมเลยนะครับ หลายคนจะขึ้นมาสุดใช่ แล้วมันถูกต้อง แต่ว่าช่วงที่เขาลงมาเขาจะลงแบบรวดเร็วเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น ภาษาอังกฤษคำจริง ๆ เราเรียกว่า hypertrophy ก็คือที่เราเล่นในยิมเพื่อจะให้กล้ามเนื้อไซส์ของมันใหญ่ขึ้น มันสำคัญมากช่วง negative ช่วง eccentric ช่วงที่เท้าเรากำลังลงมาข้างล่างให้สุดนะครับ ตรงนั้นแหละเรายิ่งเจอมันยิ่งสำคัญมากที่เราจะ control ควบคุมอย่างดี อย่าใช้ momentum อย่าขี้โกงตอนทำท่า leg extension นะครับ แล้วท่าที่ สี่ เราจะพูดถึงท่า isolation อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เล่นกล้ามเนื้อ hamstring มันเป็น lying leg curl lying leg curl สิ่งที่คนผิดพลาดบ่อยที่สุดก็คือสะโพกของเขาขึ้นมานะครับ ช่วงที่เขาพยายามดันเท้าของเขาขึ้น อันนี้มันผิดแล้วมันอันตรายกับหลังส่วนล่างของเรานะครับ พอสะโพกเราขึ้นมา มันจะทำให้เราบาดเจ็บ แล้วมันไม่ค่อยมีความตึงเครียดเยอะบนกล้ามเนื้อ hamstring นะครับ วิธีแก้ไขปัญหานี้ก็คือเพื่อนๆตอนทำ lying leg curl พยายามดันสะโพกเข้าไปใน bench นะครับ ดันมาให้สุด พยายามอย่าให้มันขึ้นมานะครับ แล้วเหมือนกับ leg extension อีกอย่างหนึงที่ผิดพลาดก็คือมันไม่ได้ใช้ full range of motion full range of motion สำหรับท่า lying leg curl มันควรจะเอาเท้าขึ้นมาข้างบนเข่าของเรานะครับ แล้วก็ลงช้าๆ ค่อยๆ แต่ว่าบางคนจะเอาขาแค่ขึ้นมาประมาณอย่างนี้ ขึ้นมานิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย เหมือนที่ผมบอกมาก่อน มันไม่มีผลที่ทำอย่างนี้นะครับ มันความตึงเครียดมันน้อยมากบนกล้ามเนื้อ hamstring แล้วสิ่งอีกอย่างที่ผิดพลาดก็คือมันไม่มี control หรือมันไม่ได้ควบคุมนะครับ บางคนเอาขาขึ้นกับลงเร็วเหลือเกิน พอมันยิ่งเร็ว มันจะยิ่งใช้โมเมนตัมมากขึ้นนะครับ อันนี้มันขี้โกง พยายามหลีกเลี่ยงทำอย่างนี้นะครับ control ไว้ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าควบคุมน้ำหนักไม่ได้ ก็เลือกน้ำหนักเบากว่านี้นะครับ priority อันแรกตอนเล่นเครื่องอุปกรณ์ในยิม เครื่องเคเบิล เครื่อง fix pin ก็คือเราต้องควบคุมน้ำหนักให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเราเร็วเกิน เพราะว่าเราควบคุมไม่ได้ มันหมายถึงว่าน้ำหนักมันหนักเกินนะครับ โอเค ท่าต่อไปที่เราจะพูดถึงก็เป็นท่า ลันจ์ อันนี้สิ่งที่ผิดพลาดที่ผมเห็นบ่อยที่สุด บ่อยยิ่งกว่าบ่อยนะครับ ก็คือ แต่ละคนตอนเขา lunge เขาก้าวหน้าไปข้างหลัง เขาจะก้าวเล็กไปนะครับ หน้าตาประมาณอย่างนี้
พอก้าวหลังให้น้อยไปนะครับ ส้นเท้ามันจะห่างจากพื้น แล้วพอมันห่างจากพื้นมันจะทำให้เราเสีย balance แล้วโยกนิดหน่อยนะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผิดพลาดตอนทำท่า lunge ก็คือ
ลงเร็วเกินนะครับ เพื่อนๆพยายามอย่าลงแล้วให้เข่าชนพื้นกระแทกอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเจ็บมากนะครับ แทนที่ทำอย่างนั้นลงช้าๆ แล้วลงให้สุดนะครับ เข่าเกือบแบบเกือบแค่นิดๆนะครับ ชนพื้นนิดหน่อย แต่ว่าอย่าแรงเกิน แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงทำแค่ครึ่ง rep นะครับ อันนี้มันขี้โกงนี่มันง่ายลงให้สุด
แล้วท่าที่ หก ที่ผมจะพูดในวิดีโอนี้ท่าสุดท้ายก็คือ step up movement pattern อันนี้มันคล้ายๆกับ lunge นะครับ แต่ว่าแทนที่เอาขาอันนึงไปตั้งข้างหลัง เราจะเอากล่องหรือชั้นอีกอันนึงไว้ข้างหน้าเรา แล้วเราจะดันตัวเองเราขึ้นมา ตอนนี้ผมมี bench อันนึงข้างหน้าผมนะครับ แล้วผมจะต้องการวางเท้าอันนึงไว้ตรงนี้ เป้าหมายของผมก็คือผมจะพยายามคิดในหัวผมว่าผมจะ crush bench อันนี้ไว้นะครับ ลงมาให้สุด พยายามบิดไว้ใช้เท้าอันนี้นะครับ หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ แล้วพอผมใช้ขานี้อันเดียว ผมจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อขาของผมด้านขวาข้างที่มันบิด มันจะมีความตึงเครียดอย่างมากเลยนะครับพอผมรู้สึกอย่างนั้นผมรู้เลยว่าผมทำถูกต้องนะครับ แต่ว่าสิ่งที่หลายคนทำที่ผิดพลาดก็คือมันใช้ขาหลังช่วยนะครับส่วนผมจะวางเท้าอย่างนี้ แล้วขาที่ยืนบนพื้น ผมจะเอาให้มันช่วยนะครับ ง่ายเลย พอเราใช้ขาหลังช่วย อันนี้มันผิดนะครับ ยอมรับว่ามันยาก แต่ว่าพยายามใช้ขาหน้าอันเดียวนะครับทำอีกทีสิ สิ่งผิดพลาดอันที่สองก็คือหลายคนจะใช้ hip flexion มากไปนะครับ ก็คือร่างกายส่วนบนของเรา มันจะเอียงไปข้างหน้า แล้วนี่มันทำให้มันง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะมันทำให้ความตึงเครียดบนขาหน้าน้อยลง หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ แล้วสิ่งผิดพลาดอันที่ สามสำหรับ step up ก็คือขาหลังมันไกลเกินกับ bench นะครับ วิธีถูกต้องที่ set up หน้าตาประมาณอย่างนี้ เอาขาหลังชิด แต่ว่าพอผมทำ group class ผมเคยเห็นหลายคนจะ set up อย่างนี้นะครับ อันนี้มันผิดมันทำให้มันง่ายขึ้น เพราะว่าพอเราผลักตัวเราขึ้นไป มันจะ isolate quadricep บนขาหน้ายากนะครับ ก่อนที่ขึ้นเพื่อนๆสังเกต ผมสวิงตัวไปข้างหน้านิดหน่อย แล้วพอผมสวิงผมใช้โมเมนตัมมันขี้โกง เพราะว่าความตึงเครียดบนกล้ามเนื้อ quadricep อันหน้าไม่เยอะนะครับ ดูอีกที ผิดนะครับ เอาขาหลัง เอาชิดมากับ box หรือ bench เลยนะครับ แล้วพอผมขึ้น
ตอนนี้แหละผมรู้สึกว่ายากขึ้นตั้งเยอะนะครับ แล้วนั่นมันหกท่าครบเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้แล้วรู้สึกมันได้เป็นประโยชน์แล้วได้ไอเดียดีขึ้นแล้วว่าตอนเล่นขาในยิมพยายามหลีกเลี่ยงอะไร ถ้าเกิดเพื่อนๆพลาดภาค สอง ที่ผมออกมาอาทิตย์ที่แล้วเกี่ยวกับการผิดพลาดตอนเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ เพื่อนๆอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจดูภาค สี่ ผมจะออกอาทิตย์หน้าอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ กด subscribe และเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ